อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ผู้ออกแบบคือ หม่อมหลวงปุ่มมาลากุล มีรูปแบบตรงกลางอนุสาวรีย์เปรียบเสมือนหอกปลายปืน ให้เห็นถึงการต่อสู้อันแหลมคม ทั้งปัญญาและอาวุธ ในกรณีพิพาทไทยกับอินโดจีนฝรั่งเศส มีองค์ประกอบโดยรอบคือ กลุ่มคนห้าเหล่า คือ ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ตำรวจ และพลเรือนที่เสียสละเลือดเนื้อและชีวิต ส่วนด้ามดาบปลายปืนเป็นที่บรรจุอัฐิผู้ที่เสียชีวิต ซึ่งรูปปั้นหล่อมีกรมศิลปากรเป็นผู้ดำเนินการ อยู่ภายใต้การควบคุมของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี โดยมีรัฐพิธีเปิดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นอนุสรณ์ให้รำลึกถึงผู้สละชีวิต ปกป้องดินแดนราชอาณาจักรไทยสืบไป กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย